ที่ดินโฉนดเขตหนองจอกกรุงเทพแปลงเล็ก 2-3 ไร่ อยู่ถนนเลียบคลอง 14 ตะวันตก แบ่งขายเริ่มต้น 260 ตารางวา ราคาตารางวาละ 5,500 บาทเท่านั้นค่ะ ที่ตั้งของที่ดินนะคะก็จะอยู่ติดถนนเลียบคลอง 14 ตะวันตกค่ะ ห่างจากแยกหนองจอกมาแค่ 7 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะคะก็คือทางด้านหน้านะคะ ติดถนนลาดยางอย่างนี้นะคะ กว้างมากๆเลยนะ แล้วก็แปลงนะคะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะคะ มีแปลงเล็กค่ะ แบ่งขายเริ่มต้นที่ 260 ตารางวานะคะ ในราคาเพียงตารางวาละ 5,500 บาทเท่านั้นเองค่ะ บรรยากาศนะคะโดยรอบของแปลงที่ดินนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ คือจะอยู่ชานเมืองเงียบๆนะคะ ไม่วุ่นวาย การเดินทางเข้าออกนะคะ ก็สะดวกนะคะ ไปได้หลายทางเลยนะคะ ใกล้ตลาดหนองจอกแค่ 5-10 นาทีเท่านั้นเอง ใครที่สนใจนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ติดต่อโอได้เลยนะคะที่ 0837356591 หรือ Line แอดมาดามโอ @madameoh อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะ และอีกช่องทางนึงค่ะ Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะ ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆได้ก่อนใครสำหรับวันนี้นะคะ โอคงต้องลาไปก่อนค่ะ เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ แบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ
La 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 la.